โทษนะครับคุณแม่กระโสดบ่ครับ
เห็นพี่บุ๊กแล้วโสดเลยใช่ไหมคะ
เอาตอนลงสิให้บุกนางใสครับ โอ้ยบุกคือสินางลำบากเถอะเนาะบัดนี้ พบกับผู้ปราศัยท่านต่อไป
ใช่ค่ะคนคนนี้
เป็นนักการเมืองระดับตำนาน
เป็นสสมาแล้ว
เจ็ดสมัยครับ
เป็นนายกอบจมา
สิบสองปีอีหยังที่ควรสิเป็นเราเป็นมัดแต่แบบที่โบนาสิไปเป็นแล้วก็ยังไม่เป็นเราไปเป็นผู้ก่อการร้ายพี่น้องครับ
เขาบอกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเท่ากับเป็นนายกอบจเลยนะ
แมนครับเราเป็นสสก็ดีมักน้ำอยู่เป็นนายกก็มักแต่สงสัยว่าเราไปเป็นเห็นหยังผู้ก่อการร้ายเนี่ยครับครับ
อ่า
เราอภิปรายในสภาเด้เจ้าของประโยคที่เป็นอำนาจเด้
อ่า
โหหาพ่อมึงเหลือแล้วอ่ะ ปรบมือพร้อมเสียงในเสียงกรี๊ดดังต้อนรับวิเชียรขาวขำครับพี่น้อง
กับเรียน พี่น้องชาวจังหวัดอุดร ที่เคารพรักทุกท่านครับ พ่อ ท่านศราวุธเพชรพนมพรเว้าอยู่ พวกเขาก็ปล่อยให้เป็นพระเอกอยู่ผู้เดียวยืนอยู่ผู้เดียวให้เด่นเด่น พ่อพ่อใหญ่วิเชียรขาวขำมาเว้าซุ่มนี่มาแบ่งความรอไปหมดเลย อยู่ข้างซ้ายข้างขวาผมนี่สองข้างนี่ เป็นสจเป็นผู้สมัครสจ ทั้งสี่สิบสองเขตของจังหวัดอุดรธานีพ่อพี่น้องครับ วายงามๆลูกหมายงามๆวายเอาคะแนน พี่น้องเฮานี่แหละสิให้เฮาเป็นเป็นหยังกับพี่น้องเฮาทั้งนั้นล่ะ เอ่อบางหนึ่งหันอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดกับน้องเดีย บอกว่า ผมเป็นผู้ก่อการร้าย บ่ไปหยังบ่โดดเดี่ยวดอก อดิศรก็ไปเขามองคุ้มขังน้ำกันละ อดิศรเพียงเกียรติก็อยู่ข้างหลังนั่นเดี๋ยวนี้ ณัฐวุฒิก็คือกันขวัญชัยก็คือกันก้อแก้วคือกัน วรชัยคือกันซุ่มมาอยู่น้ำกันนี่ถือคดีเดียวกันแหละครับ แต่ว่า พอเขาปฏิวัติปั๊บเขาเอาซุ่มนี่ไปขังไว้สระแก้วแน่สระบุรีแน่กาญจนบุรีแน่ แต่ว่าผมถือขังเดียวอยู่มทบสองสี่นี่เจ็ดมือครับพี่น้อง มันขังโกโก้ซื่อๆนี่ไหม แต่ว่าคนถือขังมันบ่โก้เด้เนาะมันบ่ เออเจ็ดมือครับขนาดเป็นนายกอบจอยู่เด้ มันเอาไปขังไว้ แล้วปล่อยมากกับปล่อยโกโก้ แต่มาเหตุงานต่อ พี่น้องครับการเป็นนักการเมือง ผ่านมาแล้วเหลียวไปข้างหลัง ผมเป็นสสพร้อมท่านอดิศรเพียงเกต ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มานับไปถึงปีนี้สามสิบหกปีแล้ว จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกไส้ลาก็เป็นสสแล้ว เขตเก้า เมียก็เป็นสสเขตสิบ เจ้าของก็ตกงานแล้วเดี๋ยวนี้ ตกงานแล้ว เพราะว่าล่าออก เออเมียเลี้ยงกับลูกก็เลี้ยง บ่เลี้ยงก็สิไปบวชตัวเนาะแม่นบ่ วัดใดบอกฮะเด้อบ่มีหลวงพ่อประจำวัดสิไปบวช แต่ว่าพาตัดคอสะโพกให้หายซะก่อนมันนั่งบ่ทันได้ อันที่ตัดสินใจลาออกกับถือไม้เท้าอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ก็ด้วยเหตุผลว่า สะโพกข้างขวาเนี่ย เสื่อมอย่างรุนแรง ไปหาโรงพยาบาลได้หมอก็บอกว่าต้องพา ตัดทิ่มซะหมอว่า ตัดเปลี่ยนเลยครับ สุดท้ายก็ไปหาหมอ หมอทรงวุฒิ อยู่บ้านดุงก็จับของเอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าต้องพาเปลี่ยนข้อสะโพกอย่างเดียว เฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดงานบ่ได้ไปหาพี่น้องก็บ่ได้ ก็เลยต้องตัดสินใจลาออก พอลาออกแล้วนี่งวกซ้ายงวกขวา เฮ็ดจังไดเนาะผู้ใดเนาะสิดีที่สุด สำหรับการที่เป็นนายกอบจ พี่น้องครับการเป็นนายกอบจนั้น ผู้ใดก็เป็นได้อยู่ดอก มันมีงบประมาณอยู่ในนี่พันสองร้อยล้านนี่อาคารก็อยู่นี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ครับเจ็ดสั้นนี่ครับ ตึกนาในสี่สั้นแล้วตึกสภาแล้วก็ตึกเจ็ดสั้นนั่น มีห้องทำงานนายกอบจก็อยู่สั้นสี่กัน ผู้ใดก็เป็นได้ครับ เพราะว่ามันมีกรอบอำนาจหน้าที่เขียนไว้บอกแล้วว่าให้เฮ็ดหยังได้แน่ เฮ็ดถนนได้ เท่าใดเฮ็ด ท่องเที่ยวได้จักเปอร์เซ็นต์การศึกษาได้จักเปอร์เซ็นต์เฉลิมพระเกียรติจักเปอร์เซ็นต์ส่งเสริมอาชีพจักเปอร์เซ็นต์อบจมีงบอยู่พันสองร้อยล้าน เฮาเงินเดือนกับค่าจ้างซัดก็ไปสี่ร้อยล้านแล้วครับ เหลืออยู่อีกแปดร้อย แปดร้อยเฮาเฮ็ดถนนอีกสี่ร้อยครับ เหลืออยู่อีกสี่ร้อย สี่ร้อยเงินอุดหนุนอีกเงินการศึกษาอีกสองร้อยเป็นพันหนึ่ง เหลืออีกสองร้อย ส่งเสริมอาชีพเฉลิมพระเกียรติ งาน ปล่อยป่างานอื่นๆกีฬาให้อุดหนุนสมาคมกีฬาให้ลูกหลานเข้าไปแข่งกีฬา อุดหนุนจังหวัดอุดหนุนงานประเภทนี้ทุกอำเภออำเภอละสามแสนห้าแสน อุดหนุนโรงพยาบาล ต่างๆโรงพยาบาลละสองล้านสามล้าน มันก็เหมือนนะครับ เขาก็บอกว่าเอ้ยคันเขาเป็นนี่สี่ปีนี่งบพันสองร้อยล้านสี่ปีสี่พันแปดร้อยล้านเสียเอาไปเฮ็ดถนนหมดว่าสันว่าเอาละซุ่มนั่ง อยู่อบจห้าร้อยก็คนกับคู่อีกห้าร้อยเสียเงินเดือนใส่สนะ คันเอาไปเฮ็ดถนนหมดนั่น แม่นบ่ แล้วก็ หมอหัวหน้าพรรคเขานั่นไปเว่าอยู่อำเภอวังสามหมอวันที่เก้า บอกว่า อบจอุดรมีเงินสะสมอยู่อีกพันห้าร้อยล้าน โอ้ยบักหลาไอ้บ่ฮู้จักก็จะมาเบาจะเป็นหัวหัวหน้าพรรคบ่รู้เรื่องหยัง งบเงินสะสมอบจมันติดลบเงินสะสมสาธารณภัยมีอยู่ร้อยเดียว ตามกฎหมายเขาให้สะสมได้สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ร้อยหนึ่งก็หักไอ้ค่านู่นนี่นั่นออกแล้วนี่เขาตั้งไว้ว่าพันหนึ่งนี่เขาให้สะสมได้แค่ร้อยเดียวคือสิบเปอร์เซ็นต์ ผม ปีโควิดมาหนักๆนี่ บิ๊กแจ๊สปทุมธานีเราเอาเงินไปซื้อเงินสะสมเดียวกันนี่ละ ของเรามีหลายกว่า เราไปซื้อวัคซีนซีโนฟาร์ม ซีโนฟาร์มจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฉีด เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องคนสูงอายุบางเทื่อก็บ่อยากฉีดซีโนแวคของพ่อใหญ่ประยุทธ์ ของพลเอกประยุทธ์ อืมผู้ลังคนกันบ่อยากบ่มักพลเอกประยุทธ์บ่ฉีดของหัวมันดอกว่าซั่นว่า ก็บอกบอกให้นายกวิเชียรไปเอาซีโนฟาร์มมาไปซื้อมาร้อยล้าน หมดเลยเงินสะสม บ้านนี้ก็เริ่มสะสมใหม่แล้วห้องก็ได้ยี่สิบล้านครับ ติดลบอยู่แปดสิบล้าน บักมอนซื้อว่าเท่งหัวหน้าพรรคเขา บอกว่าอบจมีเงินสะสมอยู่อยู่พันห้าร้อยล้านว่าอย่างเขาบ่อยากอายเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้เรื่องกับว่าเอาเองบ่อยากอายมาถามผู้เขาเฮ็ดกับมือนี่มา ก่อนสิออกมาผมลาออกวันที่หนึ่งตุลา ผมปิดงบปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ วันที่ยี่สิบแปดกันยา งบประมาณติดลบอยู่ร้อยกว่าแต่เงินสะสมสาธารณภัยเนี่ยติดลบอยู่แปดสิบล้าน ดังนั้นจึงบอกพี่น้องว่าการเป็นนายกอบจนี่สิมาครัวตั้งแต่เงินอยู่ในอบจนี่บ่ได้ เพราะว่ามันต้องมองไปไกลๆ ร่วมกับรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานในจังหวัด อย่างเช่นตอนที่ผมมาเป็นนี่ ผ้ามูผ้าผู้ว่า เดินนาผมนี่ออกเงินส่วนตัวเอง เอาเงินซื้อเสือที่ใหม่ไปไปสู่กับเขาเพื่อเอางานพืชสวนโลกมาลงหนองแดกเดี๋ยวนี้ได้แล้วเหลือสองปีสิได้จัด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันหกสิบเก้าได้จัดครับ พืชสวนโลกจัดอยู่หนองแดนี่ ผู้ใดบ่รู้จักหนองแด ออกจากที่แยกตลาดลักษีนาสิไปทางหนองคายตรง ถนนใดทางรถไฟตัดผ่านน่ะขวามือนะครับตรงขวามือเนี่ยเขาเอิ้นหนองแด มองนานละพันก็ไรแต่เขาจัดสามร้อยไรมันหลาย ง่ายเลื่อนจำกับพวกผมนี่แหละครับกับสสทั้งหลายของเมืองอุดรนี่ พักกันผลักดันจนกระทั่งเดียวนี่ก็ได้ที่แล้วผมเป็นประธานจัดหาที่ดิน ตอนนายกยิ่งลักษณ์มาประชุมอยู่นี่ผมเป็นประธานสสจังหวัดอุดร ผ้ามูขอมหาวิไลจากท่านนายกยิ่งลักษณ์ เป็นมติคอรมอไว้แล้ว เดี๋ยวผมเป็นประธานจัดหาที่ดินท่านบัวเสนีตั้ง ก็ไปได้บ้านฝากบ้านหนองให้กิโลเมตรที่สิบสาม สี่พันห้าร้อยไร่ เดี๋ยวนี้นายกยิ่งลักษณ์ตอนปีห้าหกนั่นเราเอางบประมาณมาให้ยี่สิบหกล้าน เอาให้ศึกษาธิการภาค เอามาศึกษาออกแบบเป็นเล่มไปแล้ว ตอนนี้ขอใส่ที่บอนจบ เพราะว่าเป็นที่ของทหารบอกมันที่ราชพัสดุ แต่ว่าทหารขอใส่อยู่ ส่งขึ้นมาท่านได้ มันค่ามามีคนไปยึดอยู่หันไปเฮ็ดให้อ้อยอยู่หันยี่สิบกว่าไร่ เดี๋ยวก็ดีเคลียร์ให้มันจบ ดังนั้นการเป็นนายกอบจ บ่มันสิมานั่งจกแต่ก้องเขาน้อยอยู่ของอยู่นี่บ่แมน มันต้องไปเบิ่งโลกกว้างว่าหม่องใดสิเฮ็ดหยังเพื่อพี่น้องประชาชน เลื่อนจำนี่ร้อยวันพันปี ยังมักโลโดอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลใกล้โรงเรียนอุดรพิษใกล้ราชินูใกล้อาชีวะ นั่นสิบ่ได้ เขาต้องคิดแบบนี้ถนนนกแหวนรอบสองอย่างที่คิดไว้หมดสุแนว แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องครับ ผมเป็นนายกอบจ อยู่ช่วงนายกยิ่งลักษณ์ปีเดียว ได้เงินอุดหนุนอยู่ร้อยห้าสิบล้าน เขาปฏิวัติปั๊บ นอกจากจับผมไปขังแล้ว เงินอุดหนุนเฉพาะกิจให้ปีละสี่สิบล้านครับ จากร้อยห้าสิบล้าน ปีหกศูนย์ไม่ได้จักบาท ก็เท่ากับว่าผมผมเป็นนายกอบจอยู่ฝ่ายค้านอยู่เก้าปีครับ เดี๋ยวนี้ว่านายกอุ๊งอิ๊งมาเป็น ผมก็ลาออกแล้วได้บาทนี้ โชคดีก็จะเป็นพี่น้องชาวอุดรต่อไปได้ คนที่เหมาะสมคนที่ใกล้ชิด กับพรรคเพื่อไทย คนใกล้ชิดกับนายกอุ๊งอิ๊งคนใกล้ชิดกับรัฐมนตรีต่างๆคือ คุณศราวุธ เพชรพนมพร นั่นนี่ครับ เป็นคนดีมีน้ำใจ เสียสละยิ้มแย้มแจ่มใส หน่วยการดีสูงใหญ่ เป็นนักกีฬาจบการศึกษาจากมหาลัยอัสสัมชัญปริญญาโท ว่าภาษาอังกฤษได้คล่องปรือ นี่ ประสบการณ์เยอะแยะเป็นประธานกรรมาธิการมา ดังนั้น มือนี้เรื่องสุดท้าย สิมาขออนุญาตกราบลาพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตลาเอาผู้ลงคนถามหรอกวันหนึ่งกัน ลาไปใส่ว่าสันเป็นมะเร็งขันซีบอกว่าสันว่า บ่เป็นมะเร็งขันซีเป็นเจ็บขาซื่อๆเจ็บขาสะโพกนี่เสื่อม แล้วก็เป็นบางอย่างก็เป็นคือหมู่เจ้าอะไรมีอยู่สามอย่างนี่เก้าก็เป็น ความดันก็เป็นเจ้าก็เป็นคือกันล่ะความดัน เบาหวานเจ้าก็เป็นคือกันล่ะอยู่หัน ความดันเบาหวานมาครบเสร็จเลย นี่อันที่สำคัญหนักๆคือข้อสะโพก ศิลาเขาโล่งส่อมจักข้าวด้วยพี่น้องเด้อ แต่ก่อนศิลาพี่น้อง ก่อนสิไป ก็ถือว่าอำลาเวทีการเมืองยังเป็นทางการ ต่อพี่น้องประชาชนประมาณสามหมื่นคนมือนี่มาจากทุกอำเภอ นายวิเชียรขาวขำ สำนึกในบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องเสมอ ครอบครัวผม พี่น้องก็โอบอุ้มตลอด ทีมสจผมสองสมัยที่ทรงลง พี่น้องก็โอบอุ้มให้สจผมทุกๆคนในทุกๆเขตได้รับการเลือกตั้ง เอาก้อน สิว่าอีกต่อไปก็วายเอาคะแนนนี่ยักเทือนะเอา สจเฮา บอกง่ายว่าพี่น้อง บอกง่ายเนาะ ขอให้นอกจากวันที่ยี่สิบสี่นี่ ซอยกันโอบอุ้มท่านศราวุธ เพชรพนมพร ให้มาเป็นนายกอบจ แล้ววันที่หนึ่ง ในที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิถึงนี้ สิมีการเลือกตั้งย้อนบัตรลงคะแนนเลือกสจทีมนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องซอยพิจารณาเลือกสจในทีมพวกเขาทั้งหมดที่ยืนอยู่นี่ได้บ่ครับ อ่าเห็นบ่บ่ท่านบอกวายกับวายเลยเห็นบ่ เพราะว่าได้ปั๊บดีวายเลย ชีวิตการเมือง ของผมสามสิบหกปี ในการเป็นผู้อยู่แนวหน้า เป็นสสมาเจ็ดสมัยเป็นนายกอบจมาสิบสองปี ก็สิสิ้นสุดในมือนี้ ต่อไปก็จะเป็นผู้ซอยเป็นพระร่องเป็นลูกน้องเพิ่น แต่ก่อนก็เคยเป็นแต่ย่างอยู่แถวหน้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ให้คิดถึงกันเด้อ หาลังเถื่อชีวิตพวกเฮาอาจจะ บ่รู้มันสิตายจากกันย่ำไหนก็บ่ฮู้ มื้อนี้ว่าถือว่าล่ากันเป็นทางการเด้อ ล่ากันแต่ว่าจะให้น้ำกัน แต่ว่าผมก็จะ คือคือสิให้อยู่จักหน่อยนี่แหละเพราะว่า สามสิบหกปีอะพี่น้อง บ่เคยลงจากเวทีเลย อยู่เวทีตลอด มื้อนี้เป็นเวทีสุดท้ายสำหรับชีวิต ขออนุญาตลาพี่น้อง กราบลาพี่น้อง ศราวุธอยู่ไสน้อศราวุธ ย่างย่างอยู่บุญบ่ย่างไหวบุญบ่ พี่น้องครับผมขออนุญาต ฝากเรื่องสุดท้ายสำคัญที่สุดในชีวิต ได้จักเรื่องบ่ฝากได้บ่ครับ ขอฝากศราวุธ เพชรพนมพร เบอร์สองเป็นนายกอบจได้บ่พี่น้อง ได้บ่ครับ เบอร์สองได้บ่ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายกวิเชียรขาวขำค่ะพี่น้อ
เบอร์สองกาไว้
ง ดั
ทำงานรับใช้ชาวจังหวัดอุดร
งๆ
ศราวุธเพชรพนมพร เป็นคนอุดรคนพรรคเพื่อไทยเบอร์สองเบอร์สองกาไว้ทำงานรับใช้ชาวจังหวัดอุดร ศราวุธเพชรพนมพร เป็นคนอุดรคนพรรคเพื่อไทยศราวุธเพชรพนมพรเป็นคนอุดร คนพรรคเพื่อไทย
เสียงมาเสียงมาดังๆครับพี่น้อง ขอเสียงคนธงสีเมืองอุดรธานีดังๆยาวๆครับพี่น้อง ดังๆยาวๆ